ทางด้านของผู้เสียชีวิตเป็นคุณปู่ค่ะอายุ 70 ปีและชื่อปู่สุวรรณก่อนหน้านี้คือปู่ก็เลี้ยงหลานก็ด้วยความต่างของวัยเนาะหลานอายุ 16 ปีและติดโทรศัพท์มือถือชาวบ้านบอกว่าก่อนหน้านี้หลานก็นั่งเล่นมือถือเล่นนู่นเล่นนี่ปู่บอกไม่ไหวเลยนะมึงอะเล่นมือถือไม่ทำการทำงานคือจบม.3
ครับ อืม อืม
มาไม่เรียนต่อนะคะออกมาเรียนการศึกษานอกโรงเรียนแล้วก็คอยช่วยครอบครัวทำมาหากินเสร็จปุ๊บเขาบอกเอาแต่เล่นมือถือปู่ก็เลยไปคว้ามือถือมาทุบทิ้งคุณผู้ชมหลานชายไม่พอใจค่ะไปเอามีดมาเป็นมีดสปาร์ตาสับที่ศีรษะของคุณปู่สุวรรณตายคาที่หลังจากนั้นเห็นบอกว่าหลานชายเนี่ยแหละเป็นคนเดินไปบอกกับชาวบ้านบอกว่าฆ่าปู่แล้วนะคุณผู้ชมคะในเหตุการณ์นี้มีภาพจากกล้องวงจรปิดพอหลานชายคนที่ก่อเหตุไปบอกกับย่าเห็นบอกว่าย่าเนี่ยเป็นคนไปแจ้งกับผู้ใหญ่บ้านนะคะตอนประมาณ
ครับ
3 ทุ่มของเมื่อคืนก่อนแล้วก็บอกว่าเฮ้ยผู้ใหญ่บ้านไปดูให้หน่อยคุณย่าทองสุข
แต่ว่าลูกก็ผัวข่อยผู้ใดขากันตายเบิ่งข่อยเนี่ย
ไปดูให้หน่อย ปู่มันทุบโทรศัพท์หลานทิ้งมันก็เลยฆ่ากันตายหมดแล้ว
แต่ว่าลูกก็ผัวข่อยผู้ใดขากันตายเบิ่งข่อยเนี่ยนี่ หลานก็ผัวข่อยตีกันแล้วผู้ใดตายเบิ่งข่อยเนี่ย
นี่เนี่ย
โอ้ยมันเล่นเกมมันติดเกมไปทุกโทรศัพท์มันก็ติดขึ้นเราตัว
นี่แดงเลย
น้าเลย
แต่ก็ยังวางเลย
ข่อยไปใต้เฮ็ดนี้แต่ว่ามึงตายมึงตายข่อยบ่กล้าเข้าไปใกล้ ต้องมาจังไดน่ะย่างมาแล้วข่อยย่าน
แต่นี่กล้าได้แบบนี้
มันกำลังพังบักนั่น เล่นโทรศัพท์เราไปทุบของมัน
มันไหนข้าง
บักยาบเนาะ
มันไงบักเก้าก็มันไม่
เออบักเก้านั่นล่ะ
นี่เป็นเหมือนกัน
ไปทุบโทรศัพท์มันแบบ มีแบบไปที่แรกก็เว้นว่ากินข้าวบ่ลาไปใจมันก็พักข่อยนี้ก็เลยหนีก็เลยไปใจเห็ดกันเลย
ไอ้ตีเจ้าของตี
แล้วมันตีข่อยก็เลยไปหาไต่เห็ดวันอยู่กับปูนวันที่บ่ตีกัน
ตีกัน
แล้วเราบอกเลยตายนี่แบบตายตายตายที่ตายกัน
นี่ฮะคุณผู้ชมวันนี้เรามีโอกาสไปพูดคุยกับทางด้านของคุณย่า
คุณย่าทองสุข
ทองสุข ก็มีการบอกเหมือนกันนะฮะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยปู่กับหลานเนี่ยทะเลาะกันเป็นประจำทะเลาะกันเรื่องที่หลานชอบเล่นโทรศัพท์อย่างที่คุณฝ้ายบอกไปจนสุดท้ายแล้ววันที่เกิดเรื่องเกิดราวเนี่ยคุณย่าทองสุขบอกว่าตอนนั้นน่ะฉันน่ะไปเก็บเห็ดในป่าได้ยินเสียงสองคนทะเลาะกันก็เลยรีบเดินออกมาหลานก็ถือไฟฉายและก็วิ่งมาหาแล้วก็บอกว่า
หลานก็ผัวข่อยตีกันแล้วผู้ใดตายเบิ่งข่อยแน่
ย่า ผมเป็นคนฆ่าปู่ตายแล้ว
โอ้ยมันเล่น
ตอนนั้นเองน่ะตกใจฮะทำอะไรไม่ถูก
โทรศัพท์
เพราะสิ่งที่ทำก็คือพอหลานเนี่ยมันเอาสปาต้าเนี่ยสับหัวปู่แล้วก็นั่งอยู่ตรงนั้นกอดเข่าร้องไห้อยู่ข้างศพไม่รู้ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงหรือพลั้งมือไปแต่พอย่ากลับมาจากหาเห็ดก็เลยรีบไปบอกแล้วบอกว่าเนี่ยผมเป็นคนฆ่าปู่แล้ว จนสุดท้ายแล้วฉันก็เลยรีบเดินไปหาตามภาพจากกล้องวงจรปิดเลยฮะไปแจ้งกับผู้ใหญ่ว่ามีเรื่องทะเลาะกันสุดท้ายแล้วเห็นมีการบอกนะว่าไอ้เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของลิ้นกับฟันปู่กับหลานนั่นแหละที่ ปู่เคยเตือนหลานหลายครั้งหลานก็ไม่ยอมฟังปู่ปู่ก็เลยคิดว่าเล่นนักใช่ไหมก็เคลี้ยงมันทิ้งซะ หลานเลยใช้บันดาลโทสะเอาสปาต้ามาฟัน
อืม
ได้ยินเสียงในป่าได้ยินแต่ว่า จั่งใดล่ะ กดดันอิหยังเขาจั่งซี้ล่ะก็เลยออกมาเห็นหลานส่องไฟฉาย ก็เลย วางเห็ดกับมีดไว้ เลยเข้าไปเบิ่งก็เลยเห็นหลานแล่นมาหาเนาะไปถามว่าหนูเป็นไรลูก แม่หนูปิดชีพเขาแล้วอะไรแบบเนี้ยประมาณ10 นาทีที่แล้วเงี้ย แม่ก็เลยไปปลอบลูกว่าบ่เป็นหยังอย่าเสียใจบ่ต้องหนีนะลูก ก็จนผู้ใหญ่โทรแจ้งเจ้าหน้าที่เพิ่นไป แล้วก็แจ้ง โรงพยาบาล
คุณผู้ชมคะวันนี้ร่างของคุณปู่เนี่ยญาตินำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดหนองขีสวดแค่เดือนเดียวนะคะขออภัยคืนเดียว เพราะว่าจะเผาคือครอบครัวไม่มีตังค์ไม่มีตังค์จัดงานศพจะเผาในวันพรุ่งนี้แต่วันนี้มีข้อมูลหนึ่งจากญาติลุงของเด็กชื่อว่าลุงหมื่นเขาบอกจริงๆแล้วช่วงเกิดเหตุไม่มีใครเห็นเหตุการณ์นะแต่ได้ยินเสียงปู่กับหลานทะเลาะกันก่อนประเด็นก็คือวันนี้เท่าที่คุยกับเด็กที่ก่อเหตุแล้วก็น้องชายเขาเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วคนเริ่มเรื่องน่ะคือปู่เป็นคนเอาด้ามจอบไล่ตีหลานไม่รู้โมโหอะไรหลังจากนั้นตัวของน้องแหละเลยวิ่งมาดูโทรศัพท์พี่ชายซึ่งเสียบแบตชาร์จอยู่บ้านกลางนาตอนนั้นบอกปู่ทุบโทรศัพท์ทิ้งไปแล้ว แล้วปู่เองก็บีบคอหลานชายด้วย คือเหมือนกับว่าหลานเองเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรแต่ตัวของปู่อะค่ะเหมือนกับเอาด้ามจอบไล่ตีลูกหลานสองคนแล้วก็ทุบโทรศัพท์มือถือแล้วก็บีบคอเขาอีก ลุงเล่าให้ฟังอันเนี้ยไม่โทษเด็กเลยไม่สงสาร คนตายด้วยสงสารเด็กที่ก่อเหตุเพราะว่าเด็กคนนี้อายุ16ปีเป็นเด็กดีใช้ง่ายมันน่าสงสารครอบครัวมันก็แตกแยก ปู่กับย่าเนี่ยเป็นคนดูแลแต่ปู่เป็นคนอารมณ์ร้อนมักจะดุด่าหลานเป็นประจำแล้วก่อนหน้านี้ก็เคยบ่นคือปู่เคยนั่งรับมีดคุณผู้ชมแล้วบอกเดี๋ยวสักวันกูจะฆ่าทิ้งทั้งครอบครัวทุกคนก็ตกใจว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรแต่เข้าใจว่าเหตุการณ์เนี้ยสงสารเด็กเพราะเด็กเองก็ครอบครัวเหมือนกับพ่อแม่ก็ไม่มีนะคะแล้วยังมาเจอแรงกดดันแบบนี้อีก
ที่แรกนี่ ก่อนที่เหตุกันนี่ มันว่ามีดกับ บักจอบขวมันก่อนมันเรียนหนีมันเลยหนีมันย่านมันเลยมาเบิ่งโทรศัพท์บ่เห็นผู้น้องสายว่าโทรศัพท์ปูไปทุบทิ่มเดียวพุ่นนะไปถามปูว่ามันเลยเห็นโทรศัพท์ทุกพุ่น กราบโทรศัพท์แตกก็รอปูได้กำคอมันพุ่นนะ กำคอมันเลยเดินออกมาแต่บัดนี้ไปจังไปล้างไหนบ่ฮู้จักคือกันจังมันขึ้นไปเห็นกันออกไปอยู่จังมันได้เห็นปูย้ำไหนขากันย้ำไหนผู้ยาบ่เห็นเลย
หลานกับปู่ผู้นี้เขา ถือกันบ่
นี่สัมปทาที่ไพ่ประจำไม่ใช่แต่ว่าเสียขาหมดโคตรจะซึ่งน้อยตัวหลานมันนี่หลานมันใส่แต่อยู่มันผิดกับปูมัน
บ่ได้ติดยาบ่ได้
บ่มียาบ่มีอย่างเลยแต่มาเป็นตัวนี้ว่าเป็นอันอย่างโรคอย่างเรื่องอะไรก็
ซึมเศร้า
ซึมเศร้าอยู่แล้วมันเลยเป็นเบอร์เบเบ ที่แรก
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตัวของหลานเองอายุ16 ปีก็จะอยู่ภายใต้กฎหมายเยาวชน
ครับ
ดูดีไม่มีสะดุดด้วยภาพและเสียงคมชัดระดับ Full HD 34 HD App โหลดฟรี โหลดเลย